สวัสดีครับก็เจอกับอาจารย์ณัฐนะครับสำหรับนะครับ Challenge 31 Day นะครับกับตะลุยข้อสอบเข้าม.4 โรงเรียนมหิดลนะครับกับเรียนกำเนิดวิทย์รวมถึงเรียนแนววิทยาศาสตร์นะครับนะก็เราเดินทางมาถึง EP ที่ 15 แล้วครับผมนะสำหรับซีซั่น2นะครับสำหรับนักเรียนที่นะครับนะดาวน์โหลดโจทย์มาแล้วก็นะครับเหมือนเดิมนะครับทำมาอาจจะทำมาแล้วก็มาดูวิธีคิดนะครับสำหรับใครที่นะครับเพิ่งชมคลิปนี้ก็นะครับเจอโจทย์นะครับ EP 15 ก็อาจจะกดหยุดไว้ แล้วก็ลองทำก่อนนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะโจทย์ข้อ 15 กำหนดสมการรูท1บวก x นะครับแล้วก็บวกด้วยรูท x ลบ7นะครับเท่ากับ k นะครับจงหาค่าของ k ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ x มีค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับที่ทำให้ x มีค่าเป็นจำนวนเต็มโดยที่ k และ x เป็นจำนวนนับ ก็แสดงว่า x ก็เป็นจำนวนนับนั่นเองนะครับนะ k ที่น้อยที่สุดจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับนะ k ที่น้อยที่สุดที่เป็นจำนวนนับนะครับข้างในรูทเนี่ยก็จะเป็นค่าของนะครับนะเทอมของ x นะครับโดยที่ x เป็นจำนวนนับเพราะฉะนั้นนะครับหลักคิดก็มีว่า นะครับเราต้องเอาสมการนี้มาวิเคราะห์ นะครับเราต้องเอาสมการนี้มาวิเคราะห์ นะครับนะก็ นะครับเริ่มต้นจากเรายกกำลังสองทั้งสองข้างก่อน นะครับ นะเราก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับทั่วไปเนาะหน้ากำลังสองรูทเมื่อยกกำลังสองรูทก็หายก็จะได้1บวก x นะครับ บวก2หน้าหลัง บวก2หน้าหลัง ก็เอาในรูทมาคูณกันนะครับแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็น x ลบ7นะครับเท่ากับ k กำลังสอง นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ 2x ลบ6บวก2ด้านในคูณกระจายนะครับจะได้ x ลบ 7x บวก x กำลังสองลบ 7x นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้เป็นนะครับลบ7นะครับ โอเคโทษที นะครับเท่ากับ k กำลังสอง นะครับ หรือข้างในได้ x กำลังสองลบ 6x ลบ7นะครับ เท่ากับ k กำลังสอง เท่ากับ k กำลังสองนะครับ เอาละครับทีนี้จุดที่เราสังเกตนะครับเราถึงตรงนี้นะครับการที่เราต้องการให้ k เป็นจำนวนนับถูกไหมครับนะ x ก็เป็นจำนวนนับด้วยแสดงว่าตัวนี้ต้องถอดรูทได้ ตัวนี้ต้องถอดรูทได้ เข้าใจนะครับนะในนี้ต้องถอดรูทได้ นะครับเพราะเราก็เอาเงื่อนไขตรงนี้มาเป็นข้อสรุปว่า นะครับตัวนี้ต้องอยู่ในรูปของจำนวนกำลังสอง นะครับนะตัวนี้ต้องอยู่ในรูปของจำนวนกำลังสอง เราก็เลยให้ นะครับ y กำลังสองมีค่าเป็น x กำลังสองลบ 6x ลบ7นะตัวนี้ต้องอยู่ในรูปของจำนวนกำลังสอง โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ใช้วิธีบวกเข้า เพื่อให้ฝั่งขวาเป็นจำนวนกำลังสอง อาจารย์นั้นก็บวก9เข้าไปตัวนี้ต้องลบ16ถูกไหมครับถึงจะมีค่าเป็นลบ7ตรงนี้คงไม่มีปัญหาอะไร นะครับอาจารย์นั้นขอย้ายลบ16ย้ายมาฝั่งนี้นะครับนะ ฝั่งขวา x กำลังสองลบ 6x บวก9มันจะได้ x ลบ3กำลังสอง ทีนี้จุดที่สนใจ เราไปพบกับ16 16คือ4กำลังสอง นะครับสืบเนื่องจากว่านะครับ x นะครับกับ k เนี่ยเป็นจำนวนนับนะครับนะเป็นจำนวนนับนะครับนะเพราะเราเห็นนะครับ4กำลังสองเราเจอชุดพีทาโกรัส ชุดพีทาโกรัสนะครับก็คืออะไรครับนะเราเจอตัวนี้ชุดพีทาโกรัสนะครับ3กำลังสองบวก4กำลังสองเท่ากับ5กำลังสอง เพียงเท่านี้เราก็สรุปได้ว่านะครับนะเพียงเท่านี้เราก็สรุปได้ว่า นะครับนะ x นะครับ ลบ3นะครับได้5 x ได้8นั่นเองนะครับนะ x ได้8นั่นเอง นะครับนะ x ได้8นะครับ <coughs> นะ x ได้8เนาะ พอ x ได้8ก็น่าจะง่ายแล้วนะครับนะ x ได้8ก็แค่เอามาแทนก็จะได้ค่า k ถูกไหมครับ นะก็จะได้ค่า k นะครับนะอาจารย์ต่อตรงนี้นะ เพราะ k ก็เท่ากับ root นะครับนะ1บวก x x คือ8นะครับนะก็นะครับคือ x น้อยสุดด้วย x น้อยสุด x น้อยสุดนะครับนะ x น้อยสุดนะครับนะก็จะทำให้ได้ k น้อยสุดนะครับบวกด้วย root นะครับ8ลบ7นะครับคำนวณออกมาอันนี้ได้3เนาะอันนี้ได้1ก็ตอบ4นั่นเอง นะครับข้อนี้ก็ตอบ4นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่น่าสนใจก็คือตรงนี้นะในมุมมองของอาจารย์ณัฐเนี่ย y กำลัง2บวก4กำลัง2เท่ากับ x ลบ3กำลัง2นะครับนะเท่ากับ x ลบ3กำลัง2เราต้องการค่า k ที่น้อยที่สุดแสดงว่า x ก็ต้องน้อยด้วยถูกไหมครับ x ก็ต้องน้อยด้วยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ซึ่ง x น้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องก้อนนี้ก็ต้องเป็น5กำลัง2ทำให้ x ลบ3เป็น5นะครับ x ก็เป็น8นั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับนะครับ EP ที่15ก็เอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้อาจารย์ณัฐด้วยครับผมนะครับจะได้มี EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ